พมมาจะโลกาธิปติสหังปฏิกอัญชลี อันทิวรังอายาจทาสันติทสัตตาปลชขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจาติ สัพเพสังขาราทุกขาติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิมัสสะธัมมะปริยายัสสะอโทสาทายสมันเตหิ สักกจังธัมโมโสตโม ติ โอกาสต่อนนี้ไปข้ากับผมขอโอกาส ท่านสงฆ์ครูบาอาจารย์ วันนี้ผมได้ รับฉันทานุมัติจากเจ้าวาดที่เป็นเจ้าของวัด ให้ว่านำให้มาแสดงธรรมหรือว่าให้มาพบปะ กับครูบาอาจารย์ตลอดถึงที่ประธาน ท่านนายอำเภอเป็นผู้ปกครองตลอดถึง ท่านสสชัยมงคลชัยรบตลอดถึง ผู้ใหญ่บ้านกำนันเทศบาล ตำบลพันนาเทศบาลตำบลไชยมูลและ ทุกหมู่บ้านทุกคนที่มา ร่วมบำเพ็ญบุญในงานวันนี้ เนื่องด้วย พระประสิทธิ์อธิปญฺโญหรือว่าพระอาจารย์ประสิทธิ์ อธิปญฺโญที่ผู้มรณภาพ มีอายุได้ 75 ปี เศษ ได้เข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัส 17 พรรษา บวชปีพ.ศ. 2000 ที่ว่า ตั้งแต่วันนั้นจากวันนี้ไปถึงวันอุปสมบทได้ 17 พรรษา พ.ศ. 2550 ที่วัดโชติการาม ที่กับผมว่าอาตมาภาพเป็นพระอุปัชฌาย์ ไปบวชด้วยกัน มีเพื่อนอีกคนหนึ่งปู่ศรีหรือว่าพระศรีทุยจันโดทาโสที่ได้มรณภาพไปแล้วตั้งแต่ ใน เดือนประมาณเดือนที่ว่า ในเทศกาลกฐิน ของปีที่ผ่านมา พรรษาเท่ากันบวชวันเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เที่ยว หาทำงานรับจ้างหลังจากออกข้าราชการมาลาจากราชการมาพระประสิทธิ์ กับพระศรีทุยก็ จึงได้เข้าไปสู่ร่มผ้ากาสาวะที่วัดโชติการาม ในปีพ.ศ. 2550 บัดนี้ทั้งสองนั้นได้ มรณภาพไป ตามกาลตามเวลาล่วงเลยมาจนมาถึงพระ ประสิทธิ์อธิปญฺโญณวันนี้พวกเรามาบำเพ็ญบุญ ได้จัด ถวายเพลิงศพท่านในวันนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่พวกเราจะได้ ถวายเพลิงศพได้มาบำเพ็ญบุญบริจาค จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรมตามศรัทธาและได้มารับ ได้มาเห็นประเพณีหรือว่าจารีตประเพณีของพระเจ้าพระสงฆ์ในฝ่ายพระ มาเห็นประเพณีของคณะสัตยาญาติโยมที่มาบำเพ็ญบุญวันนี้ด้วยกัน และชาวบ้าน มีบ้านพันนามีทั้งสามหมู่บ้าน และก็บ้านมา และก็บ้านใกล้เคียงอีก ที่มาเป็น เจ้าภาพหรือว่ามา รับผิดชอบงานนี้ร่วมกันกับพระสงฆ์ แห่งวัดป่าพันนาและ พระสงฆ์ที่มีเจ้าคณะอำเภอสว่าง มีพระสงฆ์ทั้งอำเภอสว่างอำเภอส่องดาวอำเภอเจริญศิลป์ เป็นบางส่วนที่มาเป็น เจ้าของงานมาร่วมกันจัดร่วมกันทำดังที่พวกเราคณะทาญาติโยมได้เห็นครูบาอาจารย์มีทั้งสามอำเภอเป็นรูปเป็นร่าง อำเภอสว่างอำเภอเจริญศิลป์อำเภอส่องดาว ที่มา เป็นร่วมกันจัดงานเพื่อแสดงออกซึ่งสังคมสมัครสมานสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไม่เรียกว่า วัดโน้นอำเภอนี้ไม่เรียกว่าบ้านนี้เมืองโน้นนั่นแหละ ฉะนั้นทางบ้านเราก็อยากให้มีความเห็นเช่นเดียวกันกับพระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้มาร่วมมาจัดงานแต่ที่เรามามองดูก็ดีหลวงตามาอยู่แทบทุกวันก็ได้รับการสนับสนุนจาก ชาวบ้านเราบ้านมาพันนาบ้านเมกบ้าน ที่อยู่ใกล้เรียนเคียงพระเจ้าพระสงฆ์มานั่นแหละดีมาก อย่างไรก็ตามวันนี้ มันตกอยู่ในสภาพความเป็นจริง อนิจจังทุกขังอนัตตา ในสภาพความเป็นจริงมีลักษณะที่เสมอกัน ท่านเปรียบเทียบไว้เหมือนกันกับ ที่ว่าสามคนแห่คือว่าอนิจจังทุกขังอนัตตานี้เป็นเพื่อนสามที่จะเดินแห่เข้าไปสู่ ภายภาคหน้าหรือว่าเดินทางไปทางหน้าส่วนที่สี่คนหามก็หมายถึง เรียกว่าธาตุสี่ดิน นี่หนึ่งน้ำ ดินน้ำไฟลมเรียกว่าเป็นสี่คนแห่ท่านอุปมาไว้อย่างนั้นธาตุทั้งสี่ท่านเปรียบไว้เหมือนกันกับสี่คนแห่ สี่คนหามแม้สามคนแห่ก็เหมือนกันกับนิจจังทุกขังอนัตตานี่ท่านเปรียบไว้เหมือนกันกับ เรียกว่าสามคนแห่สี่คนหามบัดนี้หนึ่งคนนั่งแคร่ก็หมายถึงจิตใจของบุคคลที่ มรณกรรมหรือมรณภาพไปนั้น นั่งอยู่บนแคร่ไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีร่างมีตั้งแต่ชื่อหรือว่าเป็นนามธรรมคือบุญกิจนั่งอยู่นั่นหรือว่าตัวตนนั่นนะนั่งอยู่ตรงนั้นอุปมาอุปไมยให้พวกเรารู้เป็นปริศนาธรรม และสองคนเป็นที่ว่านำทางข้างหน้า เดินไปข้างหน้าก็หมายถึง ความดีกับความชั่วที่จะพาไป เดินสองคนนำหน้าสี่คนก็หามตามหลังคนหนึ่งก็นั่งบนแคร่ แล้วก็สามคนเป็นผู้แห่ตามหลังไปอีกสี่คนหามสามคนแห่หนึ่งคนนั่งแคร่สองคนเดินนำหน้าสองคนเดินนำหน้าเป็นปริศนาธรรมเหมือนกันกับตัวของพวกเราที่พากันนั่งอยู่ณที่นี้นั่นแหละด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเป็นคนเป็นมนุษย์ถ้าจะเปรียบเทียบว่าธาตุทั้งสี่นี้เป็นได้ทุกอย่างได้ แต่ว่าวันนี้ยกฐานะขึ้นว่าเป็นมนุษย์เป็นคนพวกเราจะไม่เอาสัตว์อื่นมาเปรียบเทียบเอาตัวเรานี่แหละนั่งกันอยู่ตรงนี้ ให้เห็นธาตุสี่ของเองเมื่อธาตุสี่มันแปรผันไปเขาเรียกว่า มันไปตามสภาพของมันคือดินก็ไปเป็นดินน้ำก็ไปตามนั้นลมก็ไปตามนั้นเรียกว่าไปตามธาตุทั้งสี่ดิน น้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมมันก็ไปตามนั้นรวมกันเป็นมนุษย์นี่เมื่อมันหมดไปแล้วมันเรียกว่าเป็นคนนี่แหละ เมื่อรวมกันทั้งสี่เป็นคนคนก็เป็นธาตุสี่อาศัยธาตุทั้งสี่นี้ เมื่อมันเป็นเช่นนี้พวกเราก็ตกในสภาพความเป็นจริง ก็มีของไม่เที่ยงแท้นิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีใครที่จะไม่มีเที่ยงแท้แน่นอนเป็นไปตามสภาพนั้นไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีตัวไม่มีตนจะบอกให้หยุดจะบอกให้อยู่ว่าไม่ต้องไป ไม่ต้องมีความทุกข์ไม่ต้องมีความแก่ไม่ต้องไปเป็นอย่างอื่นเป็นไปไม่ได้มันตกไปตามสภาพความเป็นจริงนั่นเองอย่างไรก็ตาม วันนี้เรามาเห็น ความดีของพระสงฆ์ ความงามของคณะสัตยาญาติโยมที่มาร่วมบุญร่วมกุศล ด้วยการสมาทานเอาทั้งศีลห้า ไปแล้วนั้นไปเข้าสู่ใจ เราก็มาเอาศีลนี่แหละมาบำเพ็ญบุญแล้วก็มาได้ศีล ได้ทานได้ภาวนาเกิดขึ้นที่ใจว่าทุกคนเกิดมาแล้วก็ตกในสภาพความเป็นจริงคือ ตายเมื่อเกิดแล้วก็ต้องตายก่อนที่จะตายมีอะไรบ้าง มีความเจ็บและมีความแก่ จึงไปสู่ความตายทุกคนไม่อยากจะได้แต่ว่าต้องก็ต้องได้พบก็ต้องได้เห็นด้วยกัน อย่างที่หลวงพ่อประสิทธิ์นั่นไม่อยากเป็นไม่อยากเป็นอะไรเลย พาน้องชายพาไปรักษาที่โรงพยาบาลผ่านศึก ดีขึ้นมาเมื่อถึงวันก็เป็นเช่นนี้พวกเราได้เห็นกันอยู่นี้ มาปลงธรรมสังเวชมาเห็นว่า ทุกคนเกิดมาเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ก็คือมีความเจ็บมีความแก่มีมรณกรรมถ้าเป็นญาติโยมถ้าเป็นพระก็มรณภาพคือความตายทุกคนไม่อยากจะเป็นมันก็ต้องได้รับก็ต้องได้เห็นเป็นกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นชีวิตินทริยา สร้างฆาตมนังสยาความตายนี้ เป็นของที่เที่ยงแท้แน่นอนไม่แปรผันเป็นอย่างอื่น พวกเราทุกคนไม่มีใครอยากได้ ไม่มีใครอยากเห็นไม่มีใครอยากเป็นก็ต้องได้เป็น ไม่มีใครอยากจะได้ก็ต้องได้ มันเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นให้พวกเราเป็นผู้ไม่ประมาท ให้ตั้งตนอยู่ในศีล ในขั้นพื้นฐานของธรรม จะยังตนให้เป็นมนุษย์ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้ อาศัยศีลธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้า ตั้งอยู่ในศีลห้า เพราะฉะนั้นศีลธรรม นำตัวเอง ให้ ตั้งอยู่ในคุณงามความดีคือยังเป็นให้เป็นมนุษย์สมบัติได้ เมื่อเราไปจากชาตินี้ เราก็ต้องจะนำเอามนุษย์สมบัติเราไปสู่ภพหน้าได้ ไม่ต้องไปเสวยกรรมเป็นอย่างอื่น ถ้าอยู่ในภพกลางๆก็มากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เกิดมนุษย์มาสร้างบุญสร้างกุศล สติตนตั้งมั่นเพราะว่าอาศัยศีลคุ้มครอง ถึงว่าเราจะจากชาตินี้ไปกับศีลก็ยังติดตามตัวของพวกเราไปอยู่ ท่านว่านั่นแหละเป็นเพียงสองเดินทางคือศีลจะนำทางไปสู่ความเจริญไปสู่ความดีได้ ถ้าทุกคนไม่มีศีล ธรรมทั้งหลายก็ไม่เกิดธรรมทั้งหลายมีอะไรบ้าง มีเมตตาอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่ใจของทุกคนน่ะเมตตาธรรม เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาธรรม ธรรมทั้งสี่นี้เป็นธรรมเครื่องของ ผู้ใหญ่หรือว่าธรรมที่จะยังบุคคลให้เป็นพรหมได้ ก็ต้องอาศัยธรรม ธรรมก็ต้องอาศัยศีล ถ้าไม่มีศีลมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไรธรรม เพราะฉะนั้นศีลจึงเป็น บรรทัดหรือว่าเป็นแนวทางหรือว่าเป็นหนทางที่จะไปสู่ในภายภาคหน้าก็ต้องอาศัยศีลเป็นที่ตั้ง เมื่อศีลมันอุดมสมบูรณ์แล้วธรรมทั้งหลายมันก็เกิดขึ้น ที่ใจที่กายได้ตลอดไปเพราะว่าศีลเป็นเครื่องที่จะนำพาที่ว่าเป็นสิ่งที่จะป้องกันไม่ให้ทำความชั่วทุกอย่างได้ อย่างไรก็ตามเรามาวันนี้เรามาเห็นว่าของจริงทุกคนเป็นเช่นนี้เรามีศีล ก็จะเป็นเช่นนี้เหมือนกันแต่ว่าคือเราจะมีธรรม ธรรมในที่นี้หมายถึงอริยธรรมเข้าสู่ใจแผนธรรมอันประเสริฐก็หมายถึง ศีลธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าเข้าสู่ใจ เพิ่นจึงตรัสได้ว่าสีลังโลเกอนุตตรังว่าซั่น อันสิ่งอื่นหมื่นแสนแม้นจะเทียบก็ไม่เปรียบเหมือนศีลอันสิ้นสูญว่าซั่นเป็นยอดเยี่ยมในโลกาเนี่ยนาบุญถ้าขาดทุนคือศีลก็สิ้นธรรมเนี่ย จะไปเอาที่ไหนถ้าไม่เอาศีลก่อน ทุกคนว่าจะไปนั่งภาวนาไม่ต้องมีอะไรไปนั่งเลยนั่งหลับตาแล้วก็เจริญว่าเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดกันอยู่อย่างนี้ มันก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นธรรมเพราะว่าเราไม่มีศีลธรรม เราไม่มีศีลธรรมก็ไม่เกิด จะไปภาวนาอยู่อย่างไรก็ตาม จะไปดูร่างกายสังขารตัวเองเอามีดมาปาดดูเองเหรอ ถ้าไปพิจารณาเห็นว่า ไม่ว่าให้พิจารณาถึงร่างกายสุภาพสังขาร เอามีดมาปาดดูเอง ดูตัวเองเอง มันผิดธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าแล้วท่านเพียงจะให้พิจารณาถึงอสุภะคือร่างกายของพวกเรานี้เป็นของที่ไม่ดีไม่งามเป็นของที่จะต้องได้ดูตกแต่งต้องได้ดูทนุถนอมไม่ให้ปล่อยปละละเลยท่านว่าให้เรียกว่าเป็นเรียกว่ากรรมฐาน กรรมฐานก็ต้องดูกายดูจิตดูใจดูร่างกายของตัวเองว่าเส้นผมมันเกิดมาแล้วมันก็งอก็ขาวไป เส้นขนถ้ามันเกิดมามันก็หลุดร่วงไปถ้าไปถูกออกมาก็รับประทานไม่ได้ท่านจึงว่าเป็นของปฏิกูลโสโครก เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามให้พวกเราดูพื้นฐานของธรรมที่ใจ ใจของพวกเรามีศีลไหม มีสมาธิไหมมีปัญญาไหมแต่ว่าให้หลักใหญ่ใจความให้เอาศีลเป็นที่ตั้ง เมื่อศีลเป็นที่ตั้งแล้วธรรมก็จะเกิดขึ้นที่ใจได้ บัดนี้เราก็จะเห็นว่าทุกคนเกิดมาก็ต้องตาย ทุกคนเกิดมาก็ต้องเจ็บทุกคนเกิดมาก็ต้องแก่ ทุกคนเกิดมาก็ต้อง มรณกรรมที่พวกเราเห็นกันมรณภาพนี่เลย เมื่อเห็นแล้วก็เรามาจัดประเพณี ว่าเราเป็น จิตใจอันสูงส่งมนุษย์เป็นสัตว์อันสูงส่งเป็นสัตว์อันอุดมเป็นสัตว์ที่มีความคิด อันอุดมเป็นสัตว์อันประเสริฐพวกเราทราบกันอย่างนี้ แล้วก็ต้องเก็บต้องทำให้อยู่ใน ที่ว่าศักดิ์ศรีหรือว่าศักดิ์ศรีของมนุษย์ก็ทำให้มันดีให้งามดังพวกเรามาทำวันนี้พระเจ้าพระสงฆ์มาเจริญธรรมเรียกว่ามาสวดมาติกาบังสกุลมาพิจารณาถึงธรรมหรือว่าอนิจจาเวสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนี่แหละ หรือว่าอนิจจาเวสังขาราสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์ ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตานะไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีรูปไม่มีร่าง บอกไว้ก็ไม่ฟังว่าไม่ให้เจ็บไม่ให้แก่ไม่ให้ตายก็ยังไม่ฟังร่างกายสังขารของพวกเราก็ต้องเป็นไปตามสภาพนี้ ให้พวกเราทำใจให้รู้ให้เห็นตัวนี้ ไม่ต้องไปภาวนาอย่างอื่น รักษาเอาศีลและก็ดูร่างกายของตัวเอง โอ้ มันเป็นอย่างนี้ มันคร่ำคร่า มันแก่คร่ำคร่าไปแล้ว เราไม่อีกกี่ปี บางคนก็ไม่เกิน 3 ปี บางคนก็ไม่เกิน 5 ปี บางคนก็ไม่เกิน 10 ปี ก็อยู่ในสภาพที่พวกเราเห็นกันนี้แล้ว เพื่อว่าจะเป็นเนติแบบอย่างในการบำเพ็ญบุญ เราก็สร้าง มากระทำเอาเพื่อแสดงออกถึงความ สมัครสมานสามัคคี ความปลงธรรมสังเวชมาอาศัยซึ่งกันและกันมาเห็นของจริงเช่นวันนี้ ความตายมีจริง และความดีก็มีจริง ความดีของพระท่านเป็นผู้ถือเพศในพระ เรียกว่าในผ้ากาสาวพัสตร์ เป็นพระสงฆ์ในพุทธศาสนา ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมวินัย มีศีล 227 ในพระปาติโมกข์ เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามพวกเรามาทำบุญกับพระสงฆ์ กับผู้ทรงศีล อย่างไรก็ต้องเราก็ต้องได้บุญได้กุศล และรับเอาศีลเอาทานไปประดับจิตประดับใจของพวกเราก็จะเป็นผู้มีความเจริญ ใน บุญในกุศล เพราะฉะนั้น ในวันนี้ขออนุโมทนาบุญกับคณะ ประธานทั้งท่านนายอำเภอและท่านสสใส่มงคลใส่ลบตลอดถึง ญาติธรรมผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลพนาตำบลไชยมูล และตำบลที่อยู่ใกล้เคียงตำบลท่าทอง นะดูคือเห็นกำนันตำบลท่าทองด้วย เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเรามาแสดงออกซึ่งความอาลัยความ คิดถึงธรรมสังเวชของท่านหลวงปู่ประสิทธิ์ อธิปญฺโญ เป็นญาติธรรมของพวกเราเป็นญาติพี่น้องของชาวบ้านพันนาเกิดอยู่ที่บ้านพันนา เป็นบ้านเก่าแก่ เป็นบ้านหลายเป็นหลักพันปี ตั้งแต่เป็นมนุษย์มาแต่ก่อนก็เป็นบ้านหมู่บ้านขอม มีปราสาทขอม ไม่รู้ว่าปีไหนจะให้ศึกษาประวัติศาสตร์เอาดังนั้นแหละ พวกเราที่มากันอยู่นี่ไม่มีใคร ได้รู้ได้เห็นในช่วงนั้นมาเห็นที่ช่วงปลายปัจจุบันนี้ เพิ่งเห็นกันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุได้100 กว่าปีไปก็ได้เสียชีวิตกันไปหมดแล้วที่เล่าว่าประวัติบ้านพันนาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พวกเรากันจำสืบๆกันมา เพราะฉะนั้น วันนี้พวกเรามาแสดงออกซึ่งความห่วงความอาลัยถึงปู่สิทธิ์ อธิปญฺโญ นามสกุลหันเหิน ที่เป็นลูกในบ้านพันนานี้เอง ส่วนอย่างไรก็ตาม ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพทั้งหลายดังกล่าวนั้นแล้ว ด้วยอำนาจแห่งการ คณะสงฆ์ที่ได้มาแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคี